สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูผักบุ้งอีกครั้งในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สำหรับการเรียนในวันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องการปฏิบัติตนต่อเพศทางเลือก ก่อนอื่นนะคะ เรามาอ่านบทความสังคมไทยคิดอย่างไรกับเพศที่สามค่ะ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลสำรวจความคิดเห็นเรื่องสังคมไทยคิดอย่างไรกับเพศที่สาม ระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสอง จากประชากรที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ กระจายทุกระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า หน่วยตัวอย่าง กำหนดค่าความเชื่อมั่นที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ เรามาดูในประเด็นที่หนึ่งนะคะ การยอมรับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานในองค์กรที่เป็นเพศที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอมรับได้ แปดสิบแปดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยอมรับได้ แปดสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยอมรับได้ เก้าสิบจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มการยอมรับมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ สำหรับประเด็นที่สอง คือการยอมรับสมาชิกหรือคนในครอบครัวที่เป็นเพศที่สามค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอมรับได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยอมรับได้ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยอมรับได้ แปดสิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักเรียนคะ จะเห็นได้ว่าทั้งในส่วนของเพื่อนร่วมงานและในส่วนของสมาชิกในครอบครัวนั้น ต่างมีแนวโน้มที่จะยอมรับนะคะ ว่าสมาชิกหรือคนในครอบครัวนั้นเป็นเพศที่สามได้ดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆปีนั่นเองค่ะ การเป็นเพศที่สามหรือเพศทางเลือกนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ เป็นสิทธิตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ ในเมื่อบุคคลนะคะ ยอมรับและมีความรู้สึกมีความสุขในการที่จะเป็นเพศใดก็ตาม เราทุกคนสามารถเลือกที่จะเป็นเพศที่เราต้องการได้ ตราบใดที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ สำหรับเราในฐานะผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่มีความหลากหลายทางเพศนั้น เราจะต้องเปิดใจยอมรับทางเลือกที่เพื่อนเลือกนะคะ และปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาคของความเป็นมนุษย์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดมีคำถามทิ้งข้อความไว้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ